อะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ผ้าเพ้อนี่มันเยอะจริงๆ ว้าย โอ้ยรำคาญ โอ้ย เหม็นก็เหม็น อืมนี่นี่แล้ว ฮะ
หรือว่าไม่ดี รู้สึกว่าทำอะไรไม่เคยถูกใจใครเลยใช่ไหม เออ ไม่ต้องตากมาแล้ว ไปละ
อืม อาบน้ำสบายตัวมากๆ หาเสื้อใส่ก่อนดีกว่านะ หืม อือหือ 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 ทำไมตู้เดี๋ยวนี้มันเหม็นอย่างนี้เนี่ย เสื้อผ้าเหม็น เหม็นมากเลย อือหือ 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 โอ้ย อือหือ โอ้โห อะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห ทำมาม้าทำอะไรคะ ตากคงตากผ้าอะไรเนี่ย ขึงราวก็เต็มคอนโดแล้วค่ะมาม้าค่ะ
นี่
ไม่มีที่เดินแล้วค่ะ
ไม่ช่วยก็อย่าบ่นได้ไหมรู้ไหมวันวันหนึ่งฉันทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
อือหือ อือหือ
นี่มันก็เสื้อผ้าของทุกคนนะ
ก็ไม่อยากจะบ่นหรอกแต่ว่า อือหือ เห็นไหม อืม กลิ่นมันจะ กลิ่นมัน โอ๊ย กลิ่นมันจะเหม็นอับหมดแล้วค่ะมาม้าค่ะ
ก็ฝนตกทุกวันหน้าฝนแบบนี้จะให้ทำไงเรา
อ้าว ก็อย่างนี้ไหม ไปจ้างเขาซักอบรีดดีไหม จะได้ ไม่เหม็นอย่างนี้ไง
ฉันเนี่ยไม่อยากส่งไปซักอบรีดก็เพื่อประหยัดเงินให้ครอบครัว ส่งไปซักอบรีดชิ้นหนึ่งก็แพงอ่ะ แล้วช่วงนี้เนี่ยนะ ฝนมันตกทุกวันป้าก็เข้าใจใช่ไหมเออ จะไปตากผ้าที่นอกระเบียงเราอยู่เฝ้าผ้าแห้งทุกวันซะเมื่อไหร่ล่ะ ก็ต้องตากผ้าในบ้านนี่แหละ มันก็เป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้ว หรือว่าไม่ดี รู้สึกว่าทำอะไรไม่เคยถูกใจใครเลยใช่ไหมเออ ไม่ต้องตากมาแล้ว ไปละ
ป๊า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 พูดอะไรออกไปอ่ะ
โอ้ย อันนี้เต็มไปเลย
เสียใจจังเลยอ่ะ มาว่าเราทำบ้านเหม็นอับ แต่เอ๊ะ จะมีอะไรที่ซักแล้วช่วยให้ผ้าหอม ไม่เหม็นอับดี อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว
ใช่เลย ไปซื้อเลยดีกว่า
หืม มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นเฮ้ยไกลอย่าพึ่งนี่ไปไกลแล้ว อือหือ อือหือเหม็นก็เหม็น
อะไรเนี่ยเดินชนกล้วยต่างหาก
อือหือ
อุ้ยกินกล้วยเหรอ
ผ้าเพ้อนี่เยอะจริงๆว้าย ตายเลย โอ้ยรำคาญโอ้ยเหม็นก็เหม็น้
เย
อือหือนิ่งนิ่งแล้ววันวัน นาทีนี้อย่า ยุ่งนะ
มามามาแล้วป๊าป๊ามามามาแล้ว
ฮะอะไรนะอย่าเพิ่งกวนดิอะไร
ป๊าป๊ามามามาแล้ว
มามาทำไมไม่บอกเราโอ้ยเออ มา มาไปไหนมาทุกคนก็ตามหากันใหญ่เลย
มาก็แค่เสียใจที่ทุกคนว่าหมาม้าเป็นตัวการทำให้บ้านเหม็นอับ แต่ตอนเนี้ยม้ารู้แหละ นี่
หืม
ตัวเนี้ยจะช่วยเราได้
อะไรคะ
เปา Silver Nano Expert นะคะ ลดกลิ่นอับไม่งอแดด
หม่าม้าหม่าม้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คือจริงๆแล้วอ่ะป๊าป๊าว่าหม่าม้าเนี่ยใส่ผงซักฟอกน้อยเกินไปพอมันน้อยเนี่ยกันจับคราบอะไรพวกนี้มันก็ไม่สะอาดไงยิ่งพอแบบไม่เจอแดดตากไม่แห้งเงี้ยโอ้โหเหม็นหึ่งค่ะเหม็นอับค่ะ
ได้ถ้างั้นเรามาพิสูจน์กันไหมล่ะป๊าป๊าก็ซักผ้าในแนวทางที่ป๊าป๊าคิดว่ามันจะลดกลิ่นอับของป๊าป๊าได้ ส่วนป๊าป๊าจะใช้ PAO Silver Nano Expert นี่แหละ
อ๋อนี่ท้ากันใช่ไหม
ใช่
นี่ท้ากันใช่ไหม
แล้วถ้าใครแพ้นะ
งั้น
ซักผ้าแล้วยังมีกลิ่นอับอยู่นะ แก้ผ้าอยู่บ้านหนึ่งวัน
งั้นกายจะอยู่ทีมป๊าป๊าเองถ้างั้นจะอยู่ทีมมาม่าเอง
อืม เออเย่ ดีผู้ชายแข็งแรงเออ
แต่ ถ้าเกิดทีมป๊าป๊าแพ้นะกายก็จะต้องแก้ผ้าอยู่บ้านหนึ่งวันเหมือนกัน
ไม่มี
ป่ะงั้น
นะสุ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนอืม
ไม่กลัวหรอก
ทีมผงซักฟอกเยอะนี่เตรียมมาเยอะนะกายอืม
โอ้ยอันนี้ทีม PAO Silver Nano Expert
เอามานี่มากายมาเอามาเออช่วยงานดีมาก ใส่ตรงไหนอะ
ช่วยงานได้ดีมาก
ใส่ตรงใส่ใส่ไปเลยป่ะ
ไปตรงไหน ไม่เคยซักผ้าใช่ไหม
ไม่เคย
ช่องนี้เห็นไหมเมย์พูดมาก
อ๋อช่องนี้โอ้ย
ไม่เคย ไม่ต้องเอาออกมาไม่ต้องเอาออกมา
รู้เอาไม่ต้องเอามา แล้วทำไมไม่บอกแต่แรกเราอืม
อืมมันควรต้องรู้ไหม
อืมอืมอันนี้อันนี้ ใส่เยอะพิเศษพิเศษจะได้กำจัดคราบดีไม่เหม็นอับนี่
เดี๋ยวจะคอย
พิเศษ
ช้อนเลยเฮ้ย
ระดับโลกระดับโลกอันนี้
กดไง
อืม สู้ ซักเสร็จแล้วคอยดูของเราอ่ะ หอมแน่นอน
จ้ะจะคอยดูจ้ะ
สะอาดแน่นอน
อืม หอมมากเลยค่ะ แต่หอมจนแบบแสบจมูกไปหมดเลยค่ะป๊าป๊า ใส่ผงซักฟอกเยอะๆ จะได้สะอาดเป็นไงล่ะคะ ผ้าสีดำสะอาดเป็นรอยขาวๆเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยฮะ เป็นไง โถเอ้ย เตรียมตัวแพ้ได ไปไปรอไป เดี๋ยวตาเราบ้างนะคะ เราจะใช้ PAO Silver Nano Expert นะคะ สูตรเข้มข้นใช้นิดเดียวก็หอมได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
อืมกลิ่นหอ
หอม
ม
อืมหอมมากจริงๆด้วย
ไหน ดมมั่งสิ อื
ทำไมเหม็น
มหอมจริงด้วย
เอาเป็นว่านะคะแม่แอนตัดสินเลยดีกว่าค่ะว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายชนะ เย้ ตามสัญญานะคะ
สมน้ำหน้า
นั่งรอป้าดีกว่า
อืม ตอนนี้นะมามารู้แล้วแหละว่าที่บ้านเราเหม็นอับอ่ะมันไม่ใช่เพราะผ้าหรอกป๊าป๊า
อืม
มันเป็นเพราะอากาศหน้าฝนดูซิเนี่ยฝนครึ้มมาอีกแล้วเนี่ยแล้วเราจะเอาผ้าไปตากแดดที่ไหนเพื่อลดกลิ่นอับแล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียเนี่ยคงลำบากมากเลยมาม่าก็เลยไปซื้อตัวนี้มานี่ค่ะ
อืม
PAO Silver Nano Expert ไหม
อืมแล้วมันดีกว่าไอ้ตัวที่เราเคยใช้ยังไงอ่ะมา
ก็เพราะตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นผงซักฟอกที่เข้มข้นถึงสองเท่าเลยและแถมยังมีเทคโนโลยีนาโนนะคะเป็นอนุภาคขนาดเล็กที่สามารถซอกซอนไปยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยแหละรู้ไหมว่ากลิ่นอับๆนั่นน่ะมันคือสัญญาณบ่งบอกว่าเสื้อผ้าเราเนี่ยมีแบคทีเรียที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็นแค่จัดการด้วย PAO Silver Nano Expert ด้วยเทคโนโลยี Silver Nano อนุภาคเล็กยับยั้งแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นอับบนเสื้อผ้าได้จริง
อืม
พร้อมมีแคปซูลน้ำหอมเพิ่มกลิ่นหอมสดชื่นทุกครั้งที่ขยับเรียกว่าลดกลิ่นอับไม่ง้อแดดสะอาดลึกกว่าที่ตาเห็นยังไงล่ะ
อื มดีจังเลยเนาะมีเป็นแบบซิปล็อกด้วยอ่ะ
ใช่และนอกจากซิปล็อกนะคะเขายังมีช้อนมาให้เสร็จสรรพเลยแล้วไม่ต้องไปหาช้อนืที่ไหนนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
อืม อ ม
พอเป็นซิปล็อกอย่างนี้นะคะเราก็ไม่ต้องลำบากไปเทหากล่องใส่ผงซักฟอกอีกทีนึงหรือไม่ต้องมาพับถุงหาอะไรหนีบแบบรุ่นเดิมๆอีกด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะเขายังมีแคปซูลน้ำหอมเป็นเม็ดสีฟ้าเล็กๆแบบนี้เห็นไหม
อืม อืม
ระหว่างที่เขาทำการซักนะเขาก็จะแตกตัวให้กลิ่นหอมฟุ้งกระจายทั่วเสื้อผ้าเราหอมไปยันเวลาเราใส่เสื้อผ้าเลยค่ะ
อืม โอ้
คิดดูสิเวลาเราใส่เสื้อผ้านะเราก็จะได้กลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ
อืมดีมากเลยนะเนี่ย อืม
ตากผ้าในบ้านนี่มันก็เก๋ไปอีกอย่างเนาะแถมหอมสดชื่นด้วย สไตล์บ้าน two Madames อยู่แล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขอยกความดีความชอบนะคะ ฉลาดเลือกอย่างแม่แอนนะคะ ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดดนะฮะ สะอาดลึกกว่าที่เห็น แถมหอมสดชื่นทุกครั้งที่ขยับตัวเลยค่ะ
อ๋อแต่มาม่ายังงอนอยู่นะ
ขยับตัวดุกดิกดุกดิก
โอ้โหมาม่าค่ะ ขอโทษที่ทำไม่ดีพูดไม่ดีกับมาม่านะคะให้อภัยป๊าป๊านะคะ
อืม ให้อภัยก็ได้ค่ะ
อ่าได้อภัยแล้วนะคะ รบกวนด้วยค่ะ ในตู้เสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าเหม็นอับทั้งตู้เลยค่ะ
ตู้หนูด้วยของหนูด้วยทั้งกองเลยนะมา
ซักให้ด้วย
โอ้
มา
ใจเย็นใจเย็นซักให้ก็ได้ค่ะค่ะ
ป๊าป๊าช่วยตากเอง
โอเค
หนูด้วยหนูช่วยตากด้วย
ถ้าทุกคนทำแล้วขอไม่ทำได้ไหม
อะไรกันไม่ทำไมไม่ทำยังไง ไม่ได้เลยยังไง
ไม่ช่วยได้ยังไง
ไม่ทำหรอ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปที่ทำออกไปเนาะมันก็เป็นธรรมดาสำหรับชีวิตคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนคอนโดทั่วๆไปนะฮะก็จะเจอปัญหาซ้ำๆอย่างเงี้ยเช่นอะไรบ้างครับมามาฮะ
ถูกต้องค่ะ หน้าฝนแบบนี้นะก็เจอปัญหาทั้งผ้าไม่แห้งผ้าอับชื้นนะคะแล้วต้องผ้ามาตากในร่มก็มีกลิ่นอับอีก
โดยเฉพาะแบคทีเรียนะคะกับฝุ่นที่ติดมากับเสื้อผ้าค่ะมามาค่ะปัญหาใหญ่เลยค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะมันเป็นปัญหาหนักอกมากค่ะคุณขานะคะโดยเฉพาะบางทีนะแม่ๆเนี่ยรู้ดีบางทีตอนเราซักผ้าแดดเปรี้ยงตากผ้าก็แดดเปรี้ยงพอออกไปทำเออออกไปทำธุระปุ๊บเป็นไง
อืม เรียกว่ารอดอืม ฝนตก
แป๊บหนึ่งฝนตกกลายเป็นว่ากลับเข้าบ้านมาต้องเอาผ้ามาซักใหม่วนลูปไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ
<laughs> ซักใหม่ เออตากในที่ที่ไม่มีแดดอีกเหมือนเดิมปัญหามันวนอยู่อย่างนี้เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยดีๆค่ะมาม่าฮะ
ถูกต้อง วนลูป นะคะอย่าง PAO Silver Nano Expert ค่ะ
เป็นฮีโร่ในการช่วยเหลือปัญหาแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วมันซื้อได้ที่ไหนยังไง
โอ้ยง่ายมากเลยค่ะหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะแล้วก็สามารถซื้อขนาดพิเศษสองร้อยสี่สิบกรัมได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ไม่มีใครว่าค่ะ
โอ้โหจริงๆอ่ะโอ้โหแบบสถานที่จัดจำหน่ายเขาเยอะนะเดี๋ยวขึ้นโลโก้แล้วกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นโลโก้ไว้ให้หมดเลยแล้วกันค่ะ
เยอะมากจริงๆนะพูดไม่หมดนะคะส่วนใครก็ตามที่อยากจะได้เปาไปใช้ฟรีๆนะคะติดตามท้ายคลิปด้วยนะคะ
แม่แอนจะชวนคุณแม่ๆมาร่วมสนุกกันเพียงแค่แชร์ประสบการณ์กลิ่นอับของคุณแม่ใต้วิดีโอที่อยู่บน Facebook สำหรับคนที่ดู YouTube ก็อย่าลืมร่วมสนุกกันบน Facebook นะคะคนที่มีปัญหาน่าหนักใจมากที่สุด แล้วก็ถูกใจแม่แอนมากที่สุด รับไปเลยผงซักฟอกเปา Silver Nano Expert ขนาด เก้าสิบ กรัมจำนวน หนึ่ง ซองมูลค่า สิบ บาท และตะกร้าผ้าอเนกประสงค์นาโนแมนจำนวน หนึ่ง ใบมูลค่า เจ็ดสิบเก้า บาท รวมมูลค่า แปดสิบเก้า บาท รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ รางวัลค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนหน้าฝนแบบนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะวันนี้บ๊ายบายดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย